จะทำอย่างไรดีกับปัญหาเหล่านี้ เช็คสูญหาย ลืมนำเช็คไปขึ้นเงิน เสียดายค่านำฝาก หมดปัญหาเหล่านี้ด้วยวิธีง่ายๆจ้า
AIA Pay คือบริการโอนเงินเข้าบัญชีลูกค้า ลดปัญหาเช็คสูญหาย ป้องกันการลืมนำเช็คไปขึ้นเงิน ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนำฝากเช็ค ไม่มีค่าสมัครรับบริการ การสมัครด้วยช่องทางออนไลน์ สแกน คิว อาร์ Code ได้จากสื่อสิ่งพิมพ์จากบริษัท เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูบริการลูกค้า รับเงินผลประโยชน์ผ่านบัญชี AIA Pay พิมพ์ ยู อาร์ แอล ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เอ ไอ เอ เพย์ ทั้ง สาม วิธีจะนำท่านเข้าสู่การสมัคร AIA Pay ด้วยช่องทางออนไลน์ การสมัครใช้บริการ AIA Pay จะไม่กระทบเงื่อนไขกรมธรรม์ที่ลูกค้าเคยแจ้งความประสงค์ไว้ อาทิ การเลือกรับเงินปันผล เงินคืนหากลูกค้าเลือก คงไว้กับบริษัทเพื่อสะสม หากต้องการเปลี่ยนแปลงเลขที่บัญชีธนาคารที่เคยให้ไว้กับบริษัท สามารถทำได้ง่ายๆ โดย สมัครใช้บริการใหม่อีกครั้งด้วยช่องทางออนไลน์ บริษัทจะยกเลิกข้อมูลเดิม และบันทึกเลขที่บัญชีที่สมัครเข้ามาล่าสุด สแกนเพื่อสมัครและกดแชร์ลิงก์ได้เลย
สามช่องทาง สะดวกง่ายและปลอดภัยไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไป หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อแบบได้ที่เบอร์โทร ติดตามได้ที่เพจคิดถึงประกันคิดถึงวรรณา สแกน คิว อาร์ Code คลิกลิงก์ที่ใต้ภาพ อย่าลืมกดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ